受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะวันนี้ฮะวันนี้ไม่มีไลฟ์ขอโทษจริงๆนะฮะพอดีติดแอร์บ้านใหม่ แล้วก็นี่ผมก็อัดที่บ้านใหม่เลยนะ กว่าจะติดแอร์เสร็จก็นานพอสมควร โอเค ไม่พูดมากแล้ว อืมผมได้แชมป์ศึกฮีโร่ครั้งนี้ครับ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าจีน่าวูดกับ เอส อาร์ King ไปลงปีศาจไง แล้วก็พี่บัสนั้น ยังไม่สามารถลงได้เพราะว่าพี่บัสเพิ่งเก็บแต้มใหม่นะครับผม แล้ววันนี้ครับผมก็จะพาทุกท่านไปดูว่าผมแชมป์ได้แชมป์ได้ยังไงนะศึกฝั่งฮีโร่นะครับผมไปไปเจอ นี่ก่อนเลยครับรอบก่อนชิงชนะเลิศนะมาตรงนี้ครับแล้วแฟลชประกายแสงผมเปิดมาก่อนเลยฮะเสียงจะก้องก้องนิดนึงเพราะว่าผมอัดอยู่บ้านใหม่แล้วยังไม่มีตัวดูดซับเสียงนะครับปาครับตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมขอเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่ไปตรงนี้ครับแฟลชประกายแสงครับแสงแฟลชโจมตีไปปื้อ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 ไปผมจะบอกว่าอัลลี่เป็นคนเล่นให้หมดนะครับเพราะว่าผมคุมช่างแอร์อยู่นั่นเองก็เซตหยอกไปหนึ่งทีเซตหยอกไปหนึ่งทีตรงนี้ฮะแล้วก็มาแล้วครับโดนคิงไล่ตีครับแล้วโดนคิงไล่ตีทีนึงจะมีการไล่ ulti เกิดขึ้นไหมแล้วโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาก่อนครับโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาแล้วยังไงต่อเนื่องคิงเอนจินเป็นการไล่ ulti ครับนี่ฮะวิจัยกลยุทธ์มาตรงนี้ปึ๊บไปแล้วแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงแล้วแสงแฟลชโจมตีไปตรงนี้ปึ๊บไปอีกทีนึงฮะโอ้โหมาครับแล้วมีม้าเหล็กจู่โจมฮะที่เอาคิงไว้ข้างบนก่อนเพราะว่าคิงจะได้บล็อกลูกไฟจากการที่ แฟลชประกายแสงนั้นลบพลังงานไปแล้วนั่นเองนะครับผมมาตรงนี้ฮะ ระเบิดจู่โจมครับระเบิดเวลาเออไปตรงนี้อีกทีหนึ่งปึ๊บไปยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ฮะแล้วพายุป่าเถื่อนจะกระบองเหล็กปั่นมาใส่กระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามแล้วมาแล้วครับแทงท็อปมังสวิรัติเป็นการไล่ ulti คืนกลับมาเช่นกันฮะแล้วระเบิดจู่โจมครับมาครับรับแรงกระแทกหน่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เป็นการไล่ ulti เท่านั้นฮะตรงนี้ครับระเบิดจู่โจมนี่ของจริงฮะไปครับตรงนี้โอ้โหเท่าไหร่ครับสามสิบห้าล้าน damage ทั้งแรงจัดๆจริงๆฮะแล้วเซตหยอกไปหนึ่งทีเซตหยอกไปหนึ่งทีตรงนี้ฮะเราโดนคิงไล่ตีผมว่ามันน่าจะนานแล้วนะผมขอปิดแอนิเมชันก่อนละกันนะครับผมมาครับโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาครับแล้วดวลดวลฮีโร่มันนานอยู่แล้วครับตรงนี้แล้วคิงเอนจินครับสวนคืนกลับมาครับแล้วมาตรงนี้เซตหยอกไปหนึ่งทีแล้วก็ยังไงครับมาครับม้าเหล็กจู่โจมครับสวนคืนกลับมาครับเอาเรื่องจะจัดจริงๆตรงนี้เซตหยอกมาหนึ่งทีครับระเบิดคืนกลับไปแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมสวนคืนกลับไปสิบเอ็ดล้าน damage นะมาครับตรงนี้แต่เซตหยอกครับเซตหยอกแล้วแทงท็อปของแต่ละคนนี่เลือดเยอะจัดๆจริงๆแล้วแอตอมมิกครับไม่มีลูกไฟใช้เลยตัดอะตอมไปธรรมดาครับแล้วก็โอ้โห passive ทำงานครับตัด แถวที่สองครับอะตอมิกฝั่งตรงข้ามไปหวันเลยฮะนี่คือ ความโหดของอะตอมิกในศึกดวลฮีโร่นะครับแล้วได้เปิดก่อนด้วยนั่นเองครับเซตหยอกไปสองทีตรงนี้ฮะแล้วมาแล้วก็กระบองเลยครับพายุป่าเถื่อนมาวนวงวงวงคืนกลับมาอือหือยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่เซตหยอกมาหนึ่งทีตรงนี้แล้วสนามแรงบิดไปรุนแรงจัดๆและคิงเอนจินจากสนามแรงบิดไปตรงนี้ฮะแบบประกายแสงโจมตีคืนแสงใหม่เลยฮะ เอาเรื่องฮะตรงนี้ครับหมาเหล็กจู่โจมครับนี่ฮะ หลังจากที่ ตัวละครนั้นเคลื่อนไหวหรือว่าใช้สนามแรงบิดนะจะมีการไล่ ulti กันเกิดขึ้นนะแล้วแทงท็อปมาสเตอร์ครับเคลี้ยงหินไปตรงนี้ปึ๊บไปโอ้โหนี่ฮะแทบไปหวันแล้วก็มาแล้วครับพายุป่าเถื่อนครับแน่นอนฮะจริงๆฮะ ตีธรรมดาก็ได้ครับไม่มีลูกไฟใช้ครับเราก็บองเหล็กลงไปนอนกองกับพื้นนะเซตหยอไปสองทีตรงนี้แล้วก็แทงท็อปไม่มีลูกไฟใช้ก็ตีธรรมดาคืนกลับมาแล้วเซตหยอมาหนึ่งทีครับเอาแล้วก็แทงท็อปมังสวิรัติก็หวดคืนไปเช่นกันนะแล้วเซตหยอมาอีกหนึ่งทีเอาละครับเราเข้าสู่ turn ที่สองครับผมว่าจะจบภายในเร็ววันนี้หรือเปล่าครับแสงแฟลชโจมตีไปตรงนี้ปึ๊บไปแล้วมีระเบิดแฟลชไปนิดหน่อยแล้วเซตหยอไปหนึ่งทีเซตหยอไปโอ้โหแต่คิงเอ้ยไม่ใช่คิง แทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งตรงข้ามฮะโอ้โหเม็ด gem เหลือเยอะจัดๆจริงๆฮะมาแล้วครับเราโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาอีกทีนึงฮะอ่าครับแล้วคิงเอนจินครับจากการไล่ ulti ครับวิจัยกลยุทธ์ตรงนี้ครับแสงแฟลชโจมตีไปปึ๊บไปแล้วก็ระเบิดแฟลชหรือเปล่าแล้วหมาเหล็กจู่โจมไปแถวบนครับปึ๊บไป เอาแทงท็อปมังสวิรัติไปหวันแล้วอะตอมิกคิดซึมไปอีกทีนึงเอาเรื่องจัดๆจริงๆตรงนี้แล้วมาแล้วครับแทงท็อปโอบรัดมาตรงนี้ปึ๊บไประเบิดจู่โจมระเบิดนี่ฮะควงพายุป่าเถื่อนไปอีกแล้วก็เป็นการไล่ ulti ขึ้นกลับมาจากฝั่งตรงข้ามมั้งฮะมาแล้วครับตรงนี้ครับ Smasher ไปอุ้มไปหายไหมหายไปเลยฮะเหลือแค่แทงท็อปมาสเตอร์กับคิงเท่านั้นนะตรงนี้แล้วโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีอีกทีนึงก็รุนแรงจัดๆจริงๆอะคิงแทบไปหวันนะครับตรงนี้ครับโดนคิงไล่ตีขึ้นมาโดนคิงไล่ตีขึ้นมาอีกทีนึงแล้วสนามแรงบิดคืนกลับมาครับมาครับตรงนี้ครับคิงเอนจินครับสวนคืนกลับมาแต่ว่าฮิวนั้นไม่มีประโยชน์อะไรแล้วหรือเปล่าครับโดนม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงไปตรงนี้เรียบร้อยฮะคิงไปหวันนะเหลือแทงท็อปมาสเตอร์ตัวเดียวครับแล้วมาลุ้นกันครับว่าแทงท็อปมาสเตอร์ตัวนี้จะสะท้อนคืนกลับมาแล้วตายหากันหมดหรือเปล่าครับ แล้วก็นี่ฮะตัดอะตอมครับอะตอมิกคิดซึมไปตรงนี้ครับย่อยยับในหมัดเดียวแล้วลด เอช พี ของแทงท็อปมาสเตอร์ไปครับจะทำให้การสะท้อนนั้นโอ้โหแต่สะท้อนขึ้นกลับมาก็แรงเหมือนกันนะทำให้คิงไปหวันนะแล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาครับปั่นมาครับตรงนี้ปั่นมา ปั่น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 กระบองเหล็กผมลงไปนอนแต่ตัวอื่นยังยืนได้อยู่ฮะเสร็จหยอกหนึ่งที่กระบองเหล็กลุกขึ้นมาก็ปั่นคืนอีกครับจังหวะนี้มาแล้วครับตัว damage หลักก็สนามแรงบิดไปก่อนครับตรงนี้แฝงแฟดจู่โจมมาจากการไล่ ulti ครับแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมอีกทีนึงครับจู่โจมกระทืบลงไปฮะตรงนี้แล้วย่อยยับในหมัดเดียวมาอีกทีนึงครับและแทงท็อปมาสเตอร์แล้ว Smasher ไปตรงตุ้ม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 อัตตุ้มเบชิเนโยมาตรงนี้ครับแล้วก็มาแล้วก็พายุป่าเทินทีนึงปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไปครับไม่มีลูกไฟใช้ตีธรรมดาครับแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปทีนึงครับเม็ด gem จะค่อยๆลดลดไปเรื่อยๆแทงท็อปไม่มีลูกไฟใช้เลยต่อยธรรมดากลับมาครับเซตหย่อหนึ่งทีแล้วเข้าสู่ turn ที่สามครับ turn ที่สามครับนานจัดๆจริงๆตรงนี้ระเบิดจู่โจมไปแล้วก็ระเบิดแฟดเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปทีนึงแล้วก็โดนคิงไล่ตีแล้วก็โดนคิงไล่ตีอีกทีนึงฮะเม็ด gem จะค่อยๆหายหายละไมหายไปฮะตรงนี้ มาครับโดนคิงไล่ตีอีกทีนึงแล้วก็แสงแฟลชโจมตีไปอีกทีนึงก็ตรงนี้ปึ๊บไปแล้วก็ย่อยยับในหมัดเดียวจากการไล่ ulti มาตรงนี้ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ครับ Smasher ไล่ ulti ครับตรงนี้ครับเอาเรื่องจัดจริงๆตรงนี้ไปครับแล้วพายุป่าเถื่อนไปอีกทีนึงแล้วก็มาถึง แทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งตรงข้าม ulti ส่วนขึ้นกลับมาแล้วแทงท็อปฝั่งเราครับได้ ulti แบบเฉิดฉายครับอุ้มไปตรงนี้สิบหกล้าน damage ฮะโอ้โหเม็ด gem ลดกันไปครับ แล้วโดนคิงไล่ตีรอรับแรงสะท้อนได้เลยฮะรอรับแรงสะท้อนได้เลยสะท้อนคืนกลับมาแล้วโดนคิงไล่ตีมาก่อนจังหวะนี้โดนคิงไล่ตีแล้วก็ปึ๊บปึ๊บไปโอ้โหยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับแล้วว่าโดนย่อยยับในหมัดเดียวลดเลือดกันไปแล้วย่อยยับในหมัดเดียวอีกทีนึงลดเม็ด gem กันไปเหลือเม็ด gem เม็ดเดียวฮะแล้วก็จะจบด้วยพายุป่าเถื่อนหรือเปล่าฮะแต่ว่าเขายังมีกระบองเหล็กนะกระบองเหล็กเขาลุกขึ้นมาก่อนแล้วปั่นคืนกลับมาตรงนี้กระบองเหล็กผมลงไปนอนแบบกระแสยังรับแรงกระแทกได้อยู่แล้วก็ไม่มีลูกไฟใช้ครับตีธรรมดามาครับเซตหย่อมาหนึ่งทีแล้วกระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาปั่นปั่นปั่นแล้วก็ได้ปั่นแทงท็อปมาสเตอร์สักทีหนึ่งตรงนี้ไปวันครับสะท้อนคืนกลับมากระบองเหล็กลุกขึ้นมาแล้วก็ปั่นคืนกลับมากระบองเหล็กผมลงไปนอนก็จริงแต่ว่าเป็น turn ของผมครับ มาตรงนี้ครับโอเลเวอร์ turn ครับตรงนี้ปึ๊บไปแล้วก็มาครับเซตหย่อหนึ่งทีเซตหย่อไปทีหนึ่งลงไปนอนแล้วลุกขึ้นมาใหม่แน่นอนนะ เอาละฮะตรงนี้โดนคิงไล่ตีคืนกลับมากระบองเหล็กลุกขึ้นมาแล้วพร้อมกับจะปั่นคืนกลับมาแต่ผมยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่แล้ว Smasher ไปตรงตุ้ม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 อะตุ้มเบ้ตุ้มเบ้ลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยแล้วของผมก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับผมโอ้โหนานจัดๆจริงๆครับตรงนี้มาครับโอ้โหแล้วเจออนาคินเจออนาคินผมไม่เอานะฮะผมไปดูมาโจ มาโจเดอร์เลยว่ามาโจโดมาตรงนี้ฮะมาครับตรงนี้ฮะมาโจดอฮะเมเจอร์ดอโอ้โหอ่านอ่านมั่วไปหมดนะนัตตี้เอ้ยมาครับเมเจอร์ดอฮะตรงนี้ฮะโอ้แล้วมีทัศมากีด้วยครับมาแล้วครับเราแฝงแฟดจู่โจมเปิดไปก่อนเลยตรงนี้ฮะไปครับตรงนี้รับระเบิดแฟลชแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปทีนึงฮะโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่มีตัวทำความเร็วเลยฮะเอาตัวมารับแรงกระแทกอย่างเดียวฮะตรงนี้ครับมาครับแสงแฟลชจู่โจมอีกทีนึงฮะ อัลลี่จัดทีมให้นะตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจฮะทำไมมีการสลับฝั่งกันเกิดขึ้นนะตรงนี้หมายครับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงไปครับโอ้โหแล้วเลือดเยอะจริงๆครับเม็ดเยอะเม็ดเจมเยอะจริงๆฮะจากแทงท็อปมังสวิรัตนั่นเองฮะแล้วย่อยยับในหมัดเดียวมาตรงนี้อีกทีนึงฮะ เอาละครับพายุป่าเถื่อนครับแล้วต่อไปจะเป็นการ ulti ของจริงฮะไปครับระเบิดเวลาอ่ะไปตรงนี้ยี่สิบเก้าล้าน damage ฮะแล้วแทงท็อปครับเซ็ตหย่อไปสองทีตรงนี้โอ้โหแล้วเราไป ulti ใส่แถวแทงท็อปด้วยไงรอรับแรงกระแทกสะท้อนคืนกลับมาแรงจัดๆตรงนี้แล้วหมาเหล็กจู่โจมสวนคืนกลับมาอาวุธธรรมดาเท่านั้นฮะมาครับนั้นเซ็ตหย่อมาหนึ่งทีเซ็ตหย่อมาอีกทีหนึ่งตรงนี้ครับแล้วสะท้อนคืนกลับไปแล้วหมาเหล็กจู่โจมสวนคืนกลับไปด้วยอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่กระทืบลงไปตรงนี้เซ็ตหย่อไปหนึ่งทีและเซ็ตหย่อไปทีหนึ่งเอาเรื่องจัดๆจริงๆแล้วตรงนี้ย่อยยับในหมัดเดียวในแถวกลางไปแล้วก็ย่อยยับในหมัดเดียวในแถวล่างไปตรงนี้โอเค ไปครับระเบิดไปตรงนี้แทงท็อปมาสุรัตไปหวันครับแล้วเซตย่อไปสองทีตรงนี้แล้วแทงท็อปโอบลันมาข้างบนครับแถวบนครับผมรอสะท้อนคืนกลับไปแบบจำๆเลยฮะตรงนี้เซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาหนึ่งทีสะท้อนคืนกลับไปครับมาแล้วคิงเอนจินมาครับปึ๊บไป โอเคมาครับเซตย่อไปหนึ่งทีเซตย่อไปทีนึงใส่กระบองเหล็กแล้วตรงนี้กระบองเหล็กหนึ่งมีลูกไฟใช้แล้วพายุป่าเถื่อนมาแล้วพายุป่าเถื่อนมา รุนแรงจัดๆจริงๆคิงผมไปหวันนะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเนี่ยตรงนี้เซตย่อมาสองทีแล้วมาครับแต่เมื่อกี้ตีธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้แต่แฟดติดหลบหลีกครับเซตย่อมาสองทีตรงนี้ยังรับแรงได้ดีอยู่แล้วสนามแรงบิดเป็นการไล่ตีสวนคืนกลับไปแสงแฟดโจมตีไปตรงนี้ เอาเรื่องฮะ มาครับมาเหล็กจู่โจมครับอาวุธสามดาวกระทืบลงไปแล้วก็มาแล้วครับสมาร์เชอร์ทีนึงใส่แถวแทงท็อปอีกแล้วฮะย่อยยับในหมัดเดียวใส่แถวล่างฮะกับบองต้องลงไปนอนแน่นอนแล้วกับบองเหล็กฟาดฟันไปครับตรงนี้ใส่แทงท็อปแล้วกับบองเหล็กมาแล้วก็พายุป่าเถื่อนแล้วก็พายุป่าเถื่อนพายุป่าเถื่อนพายุป่าเถื่อนไปตรงนี้ทัศน์เมื่อกี้แทบไปวันแล้วเซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อไปทีนึงใส่กาซูวินขับเคลื่อนฝั่งตรงข้ามมาตรงนี้ครับมาชิบาตีธรรมดามายังไม่เป็นไรครับเนี่ยเซตย่อมาสองทีใส่อะตอมิกทั้งคู่เลยและเข้าสู่ turn ที่สองครับแสงแฟลชจู่โจมไปตรงนี้ปึ๊บไป แล้วก็ระเบิดแฟลชเพี้ยแล้วก็มาแล้วก็เซตย่อไปหนึ่งทีเซตย่อไปทีหนึ่งโอเคโอเคโดนคิงไล่ตีแล้วก็โดนคิงไล่ตีแล้วก็มาแล้วครับจากการไล่ ulti ของหมู่เราเฮาชนเผ่าเรานะตรงนี้ปึ๊บไปแล้วก็มาแล้วครับอัศวินขับเคลื่อนปึ๊บไปแล้วก็แทงทอมมาเตอร์โอบรัดอีกทีหนึ่งโอ้โหมันช่างยาวนานจริงๆตรงนี้ย่อยยับในหมัดเดียวใส่แถวบนไปอีกทีหนึ่งแล้วก็มาแล้วก็พายุป่าเถื่อน พายุป่าเถื่อนมาครับสแมชเชอร์ของจริงตรงนี้จะ damage เท่าไหร่ปึ๊บไปยี่สิบห้าล้าน damage แล้วตรงนี้เซตย่อไปหนึ่งทีเซตย่อไปอีกทีหนึ่งมาครับโดนคิงไล่ตีครับเราก็โดนคิงไล่ตีอีกทีหนึ่งเอาละครับตรงนี้สนามแรงบิดสวนคืนกลับมา มาครับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงมาอาวุธธรรมดาปาดแถวบนนะแล้วก็เซตยอมหนึ่งทีเซตยอมอีกทีหนึ่งแล้วม้าเหล็กจู่โจมของผมครับสวนคืนกลับไปแน่นอนนะใส่หมาเฝ้าบ้านแมน ปึ๊บไปตรงนี้หมาเฝ้าบ้านแมนไปหวันเลยเหลือแค่สองตัวกับกระบองเหล็กที่นอนอยู่ฮะเซตยอไปสองทีตรงนี้อะตอมิกครับได้ตีธรรมดาใส่แทงท็อปมาสเตอร์เพื่อลด เอช พี ไปแล้วย่อยยับในหมัดเดียวไปฮะตรงนี้โอ้โหสนามแรงบิดมาแล้วด้วยฮะสนามแรงบิดมาแล้วด้วยแต่ว่าสะท้อนคืนกลับมาก่อนนะโอ้แรงจัดๆจริงๆฮะหมาเหล็กของผมครับลงไปนอนแล้วแฟลชประกายแสงผมเกือบไปหวันนะเซตยอมาหนึ่งทีตรงนี้ยังติดลบหลีอยู่แล้วยังติดต้านทานแต่ว่าไปหวันแล้วฮะตรงนี้พายุป่าเถื่อนคืนกลับมาเฮ้ยเราจะแพ้หรือเปล่าครับเนี่ยแต่ว่าไม่แพ้หรอกเพราะมี spoil ไปแล้วนะฮะตรงนี้ไปครับพายุป่าเถื่อนมันยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่เซตยอมาหนึ่งทีเซตยอมาอีกทีนึงโอ้โหสะท้อนคืนกลับมาแรงจัดๆจริงๆแล้วสนามแรงบิดไปแล้วแทงท็อปมาสเตอร์ได้โอบรัดใส่แทงท็อปตัวเดียวตรงนี้ปึ๊บไปแล้วก็ย่อยยับในบัดเดียวอีกทีนึงนะจากการไล่ ulti จากสนามแรงบิดแล้วพายุป่าเถื่อน ใส่แทงท็อปตัวเดียวมาตรงนี้แล้วมาแล้วครับตีธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้นะตรงนี้เซตยอมาหนึ่งทีเซตยอไปทีหนึ่งกระบองต้องลงไปนอนกองกับพื้นแล้วมาเข้าสู่ turn ที่สามก็ได้ย่อยยับในหมัดเดียวใส่แทงท็อปเต็มๆมาตรงนี้สิบห้าล้าน damage พร้อมกับไล่ ulti อีกทีหนึ่งปึ๊บไปตรงนี้สิบหกล้าน damage แรงจิตจัดจริงๆตรงนี้เซตยอมาหนึ่งทีเซตยอไปอีกทีหนึ่งเอาเรื่องจัดจริงๆแล้วตรงนี้โดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับมามาครับมาแล้วครับแทงท็อปสมาร์ทตุ้มไปโอ้โหมันเบาจังวะอ๋อมันการไล่ ulti ครับไล่ ulti ตรงนี้อีกทีนึงครับลดเม็ด gem กันไปครับแล้วพายุป่าเถื่อนอีกทีนึง อ่ะแล้วก็ตรงนี้ต้องรับแรงกระแทกจากฝั่งตรงข้ามมาก่อน smash เจออาวุธ 3 ดาวปึ๊บไปตรงนี้ รับแรงกระแทกแล้วสะท้อนคืนกลับไปหรือเปล่าฮะเสร็จหย่อมาที่แทงท็อปด้วยสะท้อนคืนพร้อมกับโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีทีนึงสะท้อนเพี้ยแล้วมาก็กระบองเหล็กลุกขึ้นมากระบองเหล็กผมลงไปนอนพร้อมกับกระบองเหล็กพร้อมกับปัน ปั่นอะตอมิกปั่นอะตอมิกปั่นอะตอมิกอะตอมิกยังยังโอ้โหแต่โดนเซตจ่อไทยเลยนะครับแล้วเหลือแทงท็อปตัวเดียวครับแทงท็อปกับ อะ กับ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 กระบองเหล็กฮะตรงนี้โอ้โหเครื่องเอ๋อแล้วครับตรงนี้ผมเครื่องเอ๋อแล้วแล้วเซตจ่อตรงนี้แรงจัดๆแล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่นกระบองเหล็กกระบองเหล็กลงไปนอนแล้วแทงท็อปมาสเตอร์เตรียมรับแรงกระแทกซึ่งกระบองเหล็กผมไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดาไปแล้วเซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อไปทีหนึ่งแล้วมาแล้วครับเข้าสู่ turn สุดท้ายแน่นอนสนามแรงบิดมาก่อนตรงนี้แทงท็อปมาสเตอร์อกลัดใส่แทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งผมระเบิดจู่โจมมาไม่เป็นไรฮะเซตย่อมาเลยครับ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 โดนคิงไล่ตีครับผมโดนคิงไล่ตีครับผมสะท้อนขึ้นกลับไปตายเองไหมครับมาครับตรงนี้ระเบิดจู่โจมตุ้มเบ้โอ้โหยังยืนได้อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวกระบองเราจะปาไปครับกระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่นครับแล้วก็พายุป่าเถื่อนใส่แทงท็อปมาสเตอร์ของผมเต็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 มหน้าเต็มเต็มหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะเม็ด gem ผมยังเหลือเยอะจัดๆฮะเซตย่อมันทีสองทีแล้วโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีแล้วกระบองเหล็กครับถึงเวลาแล้วฮะโอ้โหยังมีแทงท็อปมาสเตอร์ของผมอีกปึ๊บไปตรงนี้หายครับหายครับเหลือแค่กระบองเหล็กตัวเดียวซึ่งโดนเยซี่จ่อสองทีก็ลงไปนอนแล้วลุกขึ้นมาใหม่พร้อมกับผมก็ปั่นคืนกลับไปเรียบร้อยฮะแล้วผมก็ชนะไปแล้วได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่ประจำสัปดาห์นี้ครับถ้าชอบยังไงฮะกดไลค์ฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม